วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักหาแอดมินนะ เพียง โอ้ ผู้อยู่เบื้องหลัง หลายคนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเหมือนอยู่เบื้องหลัง เหมือนคนที่ปิดทองหลังพระ หรือบอกตรงๆก็ได้คุณไปปิดทองหลังพระซะ <laughs> นะ หรือรวมไปถึงนะคะ ท่านก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอาจจะเป็นองค์ครูใดครูหนึ่งที่ช่วยคุณ support คุณอยู่เบื้องหลังอยู่ตอนนี้อะตรงๆแหละ ตามนี้เลย แล้วก็อยู่กับคุณมานานมากแล้วนะคะ บอกว่านี่เป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ เหมือนจะมีจังหวะที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วล่ะ ส่งดวงวิญญาณ คำว่าส่งดวงวิญญาณหลายคนก็อาจจะ หมอบัวจะสื่อไปในลักษณะของการอโหสิกรรม ของการกรวดน้ำนะคะ ของการแบบเหมือนแผ่เมตตา หลังจากที่ทำบุญอะแผ่เมตตาให้กับ นั่นแหละ ตามบทสวดเลยนะคะ คุณช่วงจังหวะที่ดีของคุณ คุณกำลังก้าวเข้าสู่คำว่าความก้าวหน้าของชีวิตเลข 88 ขึ้นมานะคะ หลายคนอาจจะทำงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น การเกษตรนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการไม่ได้แสดงตัวตนแต่ทำด้วยจิตที่ดีนะคะ กุศลจิตที่ดี ไม่ว่าคุณจะทำแบบอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณเคยทำมากำลังหนุนนำชีวิตของคุณให้เข้าสู่ความแบบเจริญก้าวหน้า หลายคนอาจจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมันมีสิ่งที่มันเพิ่มพูนมากขึ้นในเรื่องของชีวิตการงานหรือว่าชีวิตคุณนะมันกำลังไปด้วยสวยกำลังก้าวหน้า มงคลน่ะว้ายเลิศดวงสมพงษ์ค่ะ ถ้าคุณจะถามว่าฉันมาถูกทางไหม ถูกต้อง สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ดีไหม ถูกต้อง ใช่ คุณสมพงษ์กับสิ่งที่คุณทำ แล้วสิ่งที่คุณจะก้าวไปต่อก็ยิ่งหนุนนำดวงคุณด้วย แม้แต่คนที่คุณเจอในช่วงนี้ คนที่คุณเจอจะต้องเป็นคนที่เขาหวังดีกับคุณเท่านั้น ถึงจะไปด้วยกันยาว ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนหรือคนรักหรือใครก็ตามนะคะ คุณแบบดวงเขาจะหนุนนำคุณนะคะ คุณและเขาจะยิ่งก้าวหน้าไปด้วยกัน ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ดี คนคนนี้จะไม่มี toxic ถ้ามีก็คือตัดไปได้เลย ไม่ใช่ เวลาเราคบใคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกผ่านอันนี้เลยนะ คุณจะต้องคบกับคนที่ เรามองออกอะว่าใครหวังดีกับเราไม่หวังดีกับเรา เหมือนถ้าคุณรักใครจริงใจกับใครสักคนหนึ่ง คุณจะไม่ได้แบบคิดร้ายกับเขา คุณจะไม่อิจฉาริษยาเขา นะคะ สิ่งที่คุณทำไปคุณมีแต่ได้หวังว่าเห็นให้เขาแบบ ได้เจอสิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นรักที่บริสุทธิ์ ดังนั้นถ้าเราอยากเจอคนแบบไหนเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนอย่างนั้น นะคะ คุณมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้เจอคนเหล่านั้น หรือคนคนนั้นได้ นะคะ ถ้างานที่คุณกำลังทำก็ดวงสมพงษ์กันกับคุณนะคะ อ่ะ เร็วๆนี้แหละนี่ ช่วงเวลาที่ดี timing ได้ไหมอะช่วงนี้คุณปวดหัว บางคนเพิ่งปวดหัวมา ก่อนที่จะเจอคลิปนี้ นะคะ ถ้าทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องปกติที่คุณปวดหัว รู้สึกว่าอยู่ดีมันก็จี๊ดขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ เอาแหละ อันนี้สัญญาณบางอย่าง มี บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะ พลังงานนี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็คือ อันนี้อะไร พลังสถิตนะคะ หลายคนคุณไม่รู้ตัวว่าคุณมาถูกทางแล้วกับบางเรื่อง บางคนอาจจะเข้าถึงในเรื่องของการทำคุณงามความดีสวดมนต์ไหว้พระทำกรรมฐานนั่งสมาธิ เหมือนเราเข้าถึงเรื่องอย่างนี้ได้เร็วมาก นะคะ energy ของเราแบบ ช่วงนี้จะรู้สึกคุณเองจะสัมผัสถึงว่าเฮ้ยหรือฉันคิดไปเองว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง นะคะ คุณไม่ได้คิดไปเอง อันนี้พลังชีวิตเนาะบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้คน บางคนอาจจะ ช่วงนี้ฝันอะไรที่มันแปลกๆนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนถ่ายของวัฏจักรบางอย่าง นะคะ ถ้ามันเป็นเลข10ขึ้นมา มันเหมือน The Wheel of Fortune พลังชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยน พลังชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยน อันนี้คืออะไรคะ หลายคน ไม่มั่นใจกับตัวเอง นะคะ ปัญหาของคุณคือ ความไม่มั่นใจหลายคนลังเล นะคะ ลังเลอยู่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาของคุณที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินหรืออะไรต่างๆนานาที่คุณแบกอยู่ มันจะบรรเทาค่ะ มันจะทุเลา เกิดขึ้นเร็วๆนี้ไม่นาน นะคะ อ๋อ อันนี้ต่อเนื่องกันเลยเหรอ เรื่องหนี้สินน่ะ เรื่องหนี้สินจะบรรเทา จะดีขึ้น ถ้าใครเป็นหนี้อยู่นะ อโหสิกรรม กรวดน้ำอโหสิกรรมค่ะ ไม่ว่าใครทำอะไรกับเรา มันเป็นกรรมของเขา ถ้าเราโต้ตอบเมื่อไหร่มันเป็นกรรมของเรา ช่วงนี้คุณได้เข้าถึงในเรื่องของ การได้ทำบุญทำสมาธิได้กรวดน้ำหรือว่าสวดมนต์อะไรก็ตาม อโหสิกรรม หรือแม้แต่คนที่คุณฝันถึงในอดีตที่เข้ามาในฝันของคุณน่ะ ต้องมีการอโหสิกรรมบางอย่าง โอเคสุดท้าย อุ้ยคลิปยาว แต่ว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ สุดท้าย3ใบพอค่ะ ส่งคุณ คู่รัก ถ้าคุณจะได้เจอซัมวันอะเป็นคู่สร้างคู่สม แต่จะเป็นคู่รักที่ยืนยาว คบกันจนแก่จนเฒ่าอะต้องเป็นคนที่ บุญสมพงษ์แล้วก็หนุนนำเราเท่านั้น คนนี้จะเป็นคู่ทรัพย์ คู่ทรัพย์คู่แบบ คู่ luxury <laughs> จะเป็นคู่ทรัพย์ คู่รักด้วยแล้วก็คู่ทรัพย์ด้วยโอ้เลิศไม่เคยเปิดเจออันนี้มาก่อนเลย เย้ขอให้คุณได้ อ่ะสุดท้าย อีอย่างนี้ช่วงนี้ไม่มีสมาธิ ทำสมาธิเข้าไว้เพราะมันเป็นเหมือนมารบางคนเข้าสมาธิก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมารบกวน นะคะหรือแม้แต่ขับรถอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่โอเคอย่าขับรถนะคะ นี่คือท่านเตือนขึ้นมา ขอให้คุณโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ยืนยันนะคะ จังหวะชีวิตที่ดีๆของเราจากนี้ไปขอให้ทุกคนแฮปปี้นะคะ love ๆค่ะ